กรุงเทพเสี่ยงเมืองจมน้ำภายใน 20-30 ปี จากศึกสามน้ำ ฝนหนัก น้ำเหนือ น้ำทะเลหนุน นักวิชาการเตือน หากไม่ทำอะไร อาจต้องย้ายเมืองหลวง คน 11 ล้านชีวิตตกอยู่ในความเสี่ยง นี่คือวาระแห่งชาติ ที่ถ้าไทยยังนิ่งเฉย กรุงเทพอาจหายไปจากแผนที่โลก วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกประเด็นใหญ่ที่คนไทยทั้งประเทศไม่อาจมองข้ามได้ กรุงเทพมหานครบนดินอ่อน อดีต ปัจจุบัน และอนาคตบนคมดาบแห่งสายน้ำ คำถามที่ว่า กรุงเทพจะจมน้ำจริงหรือ ไม่ได้เป็นเพียงพาดหัวข่าวชวนตื่นตระหนก แต่มันคือความจริงทางภูมิศาสตร์ ที่ยิ่งวันก็ยิ่งปรากฏชัดเจนขึ้น กรุงเทพเคยถูกขนานนามว่า เวนิสตะวันออก เมืองแห่งสายน้ำที่ผู้คนผูกพันกับแม่น้ำลำคลอง แต่ในความงามนั้นซ่อนปัญหา น้ำท่วมคือวิถีชีวิตที่ชาวกรุงต้องเผชิญซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปี 2485 กรุงเทพเคยจมน้ำหลายเดือน สาเหตุเกิดจากฝนเหนือและอีสานตกหนักผิดปกติ น้ำเหนือไหลบ่าลงลุ่มเจ้าพระยาโดยไม่มีเขื่อนกักเก็บ ทำให้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมพระนคร พื้นที่สำคัญอย่างถนนราชดำเนิน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และหัวลำโพงกลายเป็นทะเลสาบ ผู้คนต้องเปลี่ยนจากการเดินทางทางบกมาใช้เรือแทน กลายเป็นภาพจำในประวัติศาสตร์ว่า กรุงเทพคือเมืองน้ำท่วม ที่ผู้คนต้องปรับตัวอยู่กับสายน้ำมาตลอด ปี 2554 ก็เกิดมหาอุทกภัยครั้งใหญ่อีกครั้ง นิคมอุตสาหกรรมกลายเป็นทะเลสาบ สนามบินดอนเมืองจมบาดาล เศรษฐกิจไทยเสียหายมหาศาล ประวัติศาสตร์ส่งสัญญาณเตือนเราครั้งแล้วครั้งเล่า แต่วันนี้เรากำลังเจอกับความเสี่ยงที่รุนแรงยิ่งกว่า ซึ่งปัจจัยเสี่ยงนั่นก็คือ ดินอ่อน แผ่นดินทรุด ทะเลหนุนสูง 1. กรุงเทพมีทำเลตั้งอยู่บนดินเหนียวอ่อนริมปากแม่น้ำเจ้าพระยา เสมือนฟองน้ำที่อุ้มน้ำไว้ตลอด 2. การสูบน้ำบาดาลและการก่อสร้างตึกสูงมหาศาลทำให้แผ่นดินทรุดและยุบต่อเนื่อง ปีละ 1-2 เซนติเมตร ถึงปัจจุบันจะชะลอลงแล้ว แต่ไม่หยุดอย่างถาวร 3. ภาวะโลกร้อนทำให้น้ำทะเลหนุนสูง เฉลี่ย 3-5 มิลลิเมตรต่อปี ถ้าไม่มีมาตรการจริงจัง ภายในปี 2570 กรุงเทพอาจต่ำกว่าระดับน้ำทะเลก็เป็นได้ นี่คือระเบิดเวลาที่กำลังนับถอยหลัง หากวันนั้นมาถึงจะไม่ใช่แค่น้ำท่วมบ้านเมือง แต่อาจทำให้เกิดผลกระทบระดับชาติ เศรษฐกิจไทยจะเสียหายทันที เพราะกรุงเทพคือหัวใจ1ใน 3 ของ GDP คนจนเมืองริมคลองจะเจ็บปวดที่สุด กลายเป็นผู้ลี้ภัยทางสภาพอากาศ รวมไปถึงมรดกชาติอย่างพระบรมมหาราชวัง วัดอรุณ วัดโพธิ์อาจหายไปตลอดกาล ผู้เชี่ยวชาญชี้ กรุงเทพติดอันดับ 4 ของโลก ที่เสี่ยงน้ำท่วมถาวรจาก 3 ปัจจัยพร้อมกัน 1. น้ำฝน ฝนถล่มเฉพาะจุด 200-300 มิลลิเมตร ระบบท่อรับไม่ไหว 2. น้ำเหนือ ฝนตกหนักทางเหนือ น้ำมหาศาลไหลลงมาแบบปี 2514 3. ทะเลหนุน เดือนตุลาคมของทุกปี น้ำทะเลสมักจะดันถึงจุดสูงสุด ถ้าทะเลสูงขึ้น 1 เมตร คันกั้นน้ำเอาไม่อยู่แน่นอน มาฟังเสียงเตือนจากนักวิชาการกันบ้างครับ รองศาสตราจารย์ดรวิจิตรบุษบา กล่าวว่า คนกรุงเทพมีแค่2ทางเลือก คือย้ายหนี หรือปรับตัวอยู่กับน้ำให้ได้ ทางด้านรองศาสตราจารย์ดรเสรีสุภราทิต กล่าวว่า ถ้าไม่เตรียมความพร้อม กรุงเทพจมแน่ภายใน 20 ปี และปีนี้ไทยอาจเจอฝน100 ปี พายุ 20 ลูกจ่อเข้ามา งานวิจัยจาก IPCC NASA และญี่ปุ่น ยืนยันตรงกันว่ากรุงเทพไม่สามารถหลีกเลี่ยงน้ำท่วมถาวรได้ สำหรับสถานการณ์ปัจจุบัน พื้นที่กรุงเทพชั้นในแม้ดินทรุดช้าลง แต่บางส่วนต่ำกว่าทะเลแล้ว สทนช.ปฏิเสธข่าว 10 เขตจมทันที ว่าเป็นเพียงข่าวบิดเบือน แต่ยอมรับว่าเมื่อฝนตกหนักบวกกับน้ำทะเลหนุน น้ำท่วมแน่นอน 3 กลุ่มเสี่ยงน้ำท่วมกรุงเทพได้แก่ น้ำรอการระบายในเมือง น้ำล้นแม่น้ำเจ้าพระยา และน้ำทะเลหนุนชายฝั่ง มาดูตัวอย่างกันครับ ว่าเมื่อประเทศอื่น ๆ ในโลกต้องสู้กับน้ำ พวกเขารับมือและแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย เผชิญวิกฤตการจมน้ำจากแผ่นดินทรุดตัวรุนแรง อันเกิดจากการสูบน้ำบาดาลมากเกินไป จนถึงกับต้องย้ายเมืองหลวงหนีน้ำไปยังนูซันตารา บนเกาะบอร์เนียว ที่ปลอดภัยจากแผ่นดินไหวและภัยธรรมชาติ กรุงเวนิส ลงทุนมหาศาลสร้างกำแพงโมเซโปรเจกต์เพื่อปกป้องกรุงเวนิสจากภัยน้ำท่วมสูงผิดปกติ เนเธอร์แลนด์ใช้แนวคิด Room for River ขยายลำน้ำให้น้ำไหลได้ อยู่ร่วมกับน้ำแทนที่จะปิดกั้นมัน กรุงเทพกำลังสู้กับสิ่งนี้ยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เรามีทั้งโครงการแก้มลิงในพระราชดำริ อุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำ พื้นที่สีเขียวอย่างอุทยาน 100 ปีจุฬาลงกรณ์ที่ทำหน้าที่เป็นบ่อรับน้ำ ทั้งยังมีการทดลองธนาคารน้ำใต้ดิน อีกด้านหนึ่ง มีการเสนอให้ย้ายเมืองหลวงไปยังจังหวัดอื่น โดยเฉพาะจังหวัดโคราช หรือจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งอยู่บนที่ราบสูง ปลอดภัยจากน้ำท่วม และเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภาคอีสาน ขณะที่บางคนเสนอให้ย้ายแค่ศูนย์ราชการ เหมือนปุตราจยาของมาเลเซีย เราได้รวบรวมข้อมูลจากทุกภาคส่วนพบว่าแนวทางแก้ไขเบื้องต้นมีดังนี้ครับ 1. ในระยะสั้น ต้องปรับระบบเตือนภัย อัปเกรดเครื่องสูบน้ำ ลอกคลอง ลอกท่อ 2. ในระยะกลาง ทำแก้มลิงใต้ดินแบบโตเกียว เพิ่มพื้นที่หน่วงน้ำ จัดการน้ำเหนือทั้งระบบ 3. ในระยะยาว สร้าง seawall floodgate แบบเนเธอร์แลนด์ ป้องกันน้ำทะเลหนุน 4. ปรับผังเมืองใหม่ กระจายความเจริญไปเมืองรอง ห้ามสร้างตึกสูงในพื้นที่เสี่ยง พร้อมทั้งจัดระบบประกันภัยน้ำท่วม อนาคตของกรุงเทพแขวนอยู่บนเส้นด้าย ระหว่างการสู้กับธรรมชาติ หรือถอยห่างอย่างมีระบบ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่คนไทยทั้งชาติต้องร่วมกันขบคิด ก่อนที่เวนิสตะวันออกจะกลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานว่า ครั้งหนึ่งมันเคยจมอยู่ใต้บาดาล และคุณล่ะครับ คิดว่ากรุงเทพควรสู้เพื่อรักษาเมืองหลวงแห่งนี้ไว้ หรือควรถอยเพื่อเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ปลอดภัยกว่า?